พบเชื้อราปรสิตสายพันธุ์ใหม่ที่เปลี่ยนแมลงวันธรรมดาให้กลายเป็นแมลงวันซอมบี้ เมื่อเดือนกันยายนในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ได้มีการค้นพบเชื้อราสองชนิด ซึ่งมีกลไกการทำงานที่ทั้งน่ากลัวและน่าสนใจไม่แพ้กัน คือมันสามารถเปลี่ยนแมลงวันธรรมดาทั่วไป ให้กลายเป็นแมลงวันซอมบี้ได้ โดยความน่ากลัวของเชื้อราเหล่านี้ มันจะกัดกินช่องท้องของแมลงวันให้กลายเป็นรูหลายๆรู จะปล่อยสปอร์ลงไปในบริเวณนั้น ซึ่งแมลงวันเมื่อได้รับเชื้อจะยังไม่ตาย แถมมันยังมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกหลายวัน เพราะแมลงวันจะกลายเป็นพาหะในการแพร่เชื้อออกไปอย่างกว้างไกล ยิ่งเมื่อมันไปผสมพันธุ์กับแมลงวันตัวอื่น ก็ยังเพิ่มความเป็นพาหะสำคัญได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งนี้หลังจากแพร่เชื้อมาหลายวัน แมลงวันซอมบี้จะค่อยๆอ่อนแรงและร่วงลงพื้น ตามด้วยอาการชักกระตุกและตายในที่สุด หลังจากตายมันจะคงแพร่กระจายสปอร์ต่อไป เนื่องจากการสลายตัวของช่องท้องจะค่อยๆขับสปอร์จากภายในมามากขึ้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ แม้ว่าเชื้อราทั่วไปจะไม่สามารถอยู่รอดได้ในฤดูหนาว พวกมันมีผนังเซลล์ของสปอร์ที่ค่อนข้างหนา ทำให้สามารถอยู่รอดผ่านฤดูหนาวไปได้ เพื่อรอคอยการแพร่เชื้อไปสู่เหยื่อรายใหม่ที่เข้ามาหาอาหารในฤดูใบไม้ผลิ ดร.เจอร์แกนไอเลนเบิร์ก จากมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกน ตั้งข้อสงสัยว่า สารที่ถูกแพร่ไปสู่แมลงวันอาจออกฤทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายยาเสพติด ที่ทำให้พวกมันมีอาการคึกคะนอง ดีดและกระตุ้นให้บินไปมาทั่วทุกสารทิศแม้ว่าจะถูกกัดกินจากภายในก็ตาม ซึ่งที่ผ่านมาเชื้อราชนิดอื่นๆที่กัดกินแมลง มักจะปล่อยสารประกอบประเภทแอมเฟตามีน ทำให้เหยื่อยังคงเคลื่อนไหวไปมาได้อย่างปกติ ดังนั้นบางทีเชื้อราที่เพิ่งค้นพบนี้ อาจมีลักษณะคล้ายการทำงานในแบบเดียวกัน นอกจากนี้เชื้อราดังกล่าวอาจผลิตสารต้านจุลชีพ สารที่กำจัดหรือยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ที่ทำให้เชื้อโรคอื่นๆ อยู่ห่างจากรูที่ใช้ขับสปอร์บริเวณหน้าท้อง และช่วยทำให้แมลงวันมันมีอายุยาวนานขึ้นอีกด้วย อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาเชื้อราเหล่านี้ต่อไป เพราะมันอาจถูกนำมาใช้ประโยชน์ในการทางแพทย์ก็เป็นได้ ซึ่งในประเทศไทยเพิ่งมีการค้นพบแมลงวันสายพันธุ์ใหม่ขึ้นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แมลงวันขายาวปีเตอร์อาจรจุฑามาศมีลักษณะเด่นคือ มีสีเขียวอมทอง ความยาวลำตัวประมาณ เจ็ดมิลลิเมตร มีปล้องหนวดหนาและใหญ่ ถือเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลก ที่พบโดยทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ถูกพบครั้งแรกบริเวณป่าชายเลนตำมะลัง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล
I'm tryna crit neck neck on her big neck. Mine is selling crit neck for the stick neck. And I got a big, big neck for the chick.